นะก็ดับอยู่แล้วทุกอย่างนี่ถ้าหากเรา คิด นะคิดถูกแล้วตัดสินใจถูกแล้วเนี่ยเราต้องดับ ถ้าเรายังไม่ดับ แล้วคิดผิดตัดสินใจผิด มันก็จะเครียดมีอารมณ์เครียดง่ายๆนะความเครียดจะยาวนาน คือความเครียดเกิดขึ้นแล้วมันจะลามนะเป็นความ ทุกข์เป็นความวิตกความกลัว นะถามว่าความกลัวความทุกข์ความวิตกเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการที่เราไม่ดับนะเพราะว่าความกลัวเนี่ยเป็นธรรมชาติของคนเราเนี่ยมันเจอของร้อน มันก็สะดุ้งนะจับของร้อนเนี่ย อะไรในโลกนี้เป็นของร้อนบ้างล่ะก็สิ่งที่เราสร้างเราทำสิ่งที่เราคิดพูดทำเนี่ยแหละเป็นของร้อน เราก็จะกลัวกรรมบ้างกลัวไม่สำเร็จบ้างกลัวทำไม่ได้บ้างกลัวไม่ดีบ้างนะกลัวไม่สวยไม่งามกลัวไม่ได้อย่างใจ ไม่อย่างที่คิดหรือไม่อย่างที่เขามีเขาเป็นกันไม่เทียบเท่าอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ต้องดับนะเวลาเรากลัวเรากังวลเราวิตกความกลัวจะมาอันดับแรกเลยไม่ว่าเราจะรักโลภโกรธหลงหรือว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ฉะนั้นเวลาเรารู้สึกว่าเรากลัวเราก็ดับเลย เหมือนเราไปจับของร้อนอย่างเงี้ย ของร้อนเหมือนของกลัวเนี่ยต้องดับเลย ดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วก็ดับดับแล้วมันจะวางคลาย แล้วก็จะสิ่งที่ทำให้เรากลัวให้กังวลวิตกเนี่ยมันจะเบาน้ำหนักมันจะเบาลงทำให้เราผ่อนคลายไม่กดทับจิตใจเรา ถ้ากดทับเมื่อไรแสดงว่าเราเริ่มเครียดเราจะบอกตัวเองได้ว่านี่เราเครียดแล้วนะเราเครียดเรากลัวเรากังวลวิตกมันจะบอกความรู้สึกมันจะบอกเรา แต่ความรู้สึกมันไม่รู้เราว่าจะทำยังไงมันงง แต่เราจะบอกมันเองด้วยสติปัญญาของเราว่าดับอยู่แล้ว นะดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็คลายออกแต่ความกลัวความสงสัยความเครียดความวิตก นะความลังเลความสับสนความจะสู้จะถอยจะเอายังไงจะใช้ชีวิตยังไงจะเรียนยังไงจะ เอายังไงกับชีวิตดีนะจะอยู่จะแยกนะจะไปจะมาจะเป็น จะไปต่างๆนานาเราก็บอกว่า ดับอยู่แล้วนะเพื่อที่หนึ่งเพื่อจะให้ความกลัวมันคลายออก ความกังวลความวิตกความห่วงนะ มันคลายออกแต่ถ้าเราไม่คลายเราจะกลัวกลัวแล้วมันอารมณ์เกิดขึ้นคืออารมณ์ค้าง อารมณ์ไม่คลี่คลายผ่อนคลายนะความคิดก็จะตอกย้ำ ก็เลยให้เราดับอยู่แล้วเป็นการดับความกลัวความกลัวนี่แก้ยากที่สุดแต่ถ้าคนรู้ว่าดับอยู่แล้วเนี่ยจะแก้ง่ายไม่ว่ากลัวอะไรก็ตามนะ กลัวสรรพสัตว์กลัวความมืด กลัวที่มืดหรือว่ากลัวคนกลัวผีกลัวตายกลัวเจ็บกลัวอดกลัวยากกลัวลำบากกลัวเรียนไม่ได้ดีกลัวทำงานไม่ได้ดีกลัวใช้ชีวิตไม่ได้ดีกลัวความรักไม่ดีทำไมไม่ว่ากลัวอะไรอะไม่ว่ากลัวทางโลกหรือทางธรรมเนี่ย ก็ดับอยู่แล้ว เพราะความกลัวในคนเราไม่มีใครสอนให้แก้ทีนะแทนที่จะแก้ก็คือง่ายๆเลยดับอยู่แล้วนะเข้าไปแก้เลยว่าดับอยู่แล้ววิธีแก้ความกลัวก็คือภาวนาว่าดับอยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่องที่เราทำงานการเป็นหนี้สินหรือว่าการเป็นภาระความรับผิดชอบในการเรียนในการงานในชีวิตคู่ชีวิตส่วนตัวเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ากลัวขึ้นมาเมื่อใดนะไม่ว่าเรื่องลาภเรื่องยศสักการะชื่อเสียงบริวารจะเจริญหรือเสื่อมจะได้หรือหมดจะได้หรือไม่ได้จะมีหรือไม่มีเป็นหรือไม่เป็น เราก็ภาวนาไปเลยว่าดับอยู่แล้วเพราะคนเราจะกลัวนะกลัวเขาได้ไม่ได้กลัวลูกกลัวหลานกลัวชีวิตตัวเองจะลำบากกลัวอดกลัวยากกลัวลำบาก ไม่ว่าเรากลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยภาวนาไปเลยว่าดับ อยู่แล้ว ทุกครั้งที่เรากลัวนะไม่ว่าเราไปทำงานขึ้นเหนือล่องใต้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว คือกลัวความกลัวความเหงากลัวว้าเหวกลัวพลัดพรากกลัวเกิดแก่เจ็บตายนะกลัวไม่ได้ดั่งใจกลัวผิดหวัง กลัวโดนหลอกกลัวอกหักกลัว ชีวิตจะไม่สดใสไม่ราบรื่นกลัวไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะความสุขความสนุกสะดวกสบายได้เงินได้ทองข้าวของเนี่ยเรากลัวหรือว่าเราสุขสนุกอยู่แล้วนะกลัวว่ามันจะหมดไป เราก็สรุปอย่าให้ความกลัวค้างคาเป็นอารมณ์ สรุปว่าดับอยู่แล้วนะดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วสักตื่นหนึ่งหลับไปสักตื่นหนึ่งอาบน้ำสดชื่นความกลัวหายไป ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในการเรียนแก้ปัญหาในชีวิตส่วนตัวครอบครัวแก้ปัญหาการเงินแก้ปัญหาชะตาชีวิตนะแก้ปัญหาอุปสรรคแก้ปัญหา ความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจหรือว่าความไม่ใช่อย่างที่คิดนะไม่ได้อย่างที่นึกหรือว่า แก้ปัญหาที่เราฝืนใจใครฝืนอารมณ์ฝืนความรู้สึกฝืนชะตาชีวิตไม่ได้ อย่างนี้เราก็ดับอยู่แล้ว เมื่อเราดับอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้คลี่คลายผ่อนคลาย นะไม่เครียด ไม่เก็บกดไม่กดดันไม่วิตกสามารถเพราะเราสามารถที่จะตัดสินใจถูกและคิดถูกได้เมื่อเราดับอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราเครียดเมื่อไรเราคิดตัดสินใจผิด กลัวท้อแท้สิ้นหวังหรือหมดกำลังใจได้เพราะว่าความกลัวนี่แหละ ซึ่งความกลัวจะเกิดกับคนที่ มีกรรม มีกิเลสและมีวิบาก แต่ถ้าเราบอกดับอยู่แล้วก็เป็นการคลายกิเลสออกคลายให้กิเลสมันได้จางคลายเป็นอนิจจังไป วิบากกรรมให้มันคลายออกไปบอกดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วแล้วเราต้องมั่นใจว่ามันดับอยู่แล้วด้วยมันก็ดับจริงๆนะคนเราดับแล้วมันหยุดปรุงแต่งหยุด กระแสที่จะสายซ่านไปในอารมณ์ ต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะถ้ามันหยุดสายอารมณ์ไม่ค้างนะความรู้สึก กลัวหายไปความคิดที่จะ แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกับอารมณ์ตัวเองอย่างไรกับพฤติกรรมของตัวเองอย่างไรเนี่ยมันจะคลายออก สติปัญญาทำงานก็สว่างจ้าขึ้นมานะเมื่อสว่างจ้ามีสติเย็นและเบาสบายแล้วก็ หายห่วง หายกลัวหายกังวลหายวิตกก็เราก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะเวลาเราหายห่วงหายวิตกหายกลัวเนี่ย ก็จะเรียนได้ต่อไปทำงานได้ต่อไปใช้ชีวิตได้ต่อไปโดยที่ไม่ต้อง ห่วงหน้าห่วงหลัง เพราะท้ายที่สุดแล้วคนเรา บอกได้ไงว่าคิดถูกอยู่แล้วนะตัดสินใจถูกแล้วเพียงแต่ว่าอย่ากลัว ถ้าเรากลัวเราจะ อารมณ์ไม่ดีรู้สึกไม่ดีคิดมากฟุ้งซ่านทันทีแหละแต่ถ้าเราอารมณ์ดีรู้สึกดีผ่อนคลายแสดงว่าเราไม่กลัว ไม่กลัวไม่วิตกไม่กังวลนั่นแสดงเป็นเพราะว่าเราดับอยู่แล้วแต่ดับอยู่แล้วบางครั้งเป็นโดยธรรมชาติเหมือนว่ามันต้องผ่านไปอยู่แล้วแต่ถ้าเราเป็นเกียร์ธรรมดาไม่ได้เป็นอัตโนมัติเราก็ต้อง ภาวนาเองว่าดับอยู่แล้วบางครั้ง มันต้องใช้เกียร์อัตโนมัติคือมันดับเองของมัน เช่นหยุดคิดหยุดพูดหยุดทำก็ไปที่พูดทำเรื่องอื่นหรือว่าเรา จะต้องเบรกเองโดยการว่าดับอยู่แล้วบางครั้งต้องเบรกเองเป็นอัตโนมัติบางครั้งต้องอัตโนมัติบ้างบางครั้งก็ธรรมดาธรรมดาก็คือธรรมดาว่ามันดับอยู่แล้วธรรมดาว่าจะติดไม่ได้อยู่แล้วธรรมดาเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ธรรมดาสิ่งที่เรียกว่าอนิจจังเนี่ยเป็นธรรมดาเขาเรียกกฎไตรลักษณ์นะเป็นลักษณะสามัญธรรมดา ก็คือหมายความว่าบางครั้งเวลาเกิดอนิจจังเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนไม่เที่ยงขึ้นมาเกิดความเป็นทุกข์ ทนไม่ได้หรือว่าไม่อย่างนั้นตลอดไปไม่คล่องแคล่ว ไม่ราบรื่นตลอดไปติดขัดข้องคาขึ้นบ้างไม่ว่าในเรื่องรักเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตเรื่องความเป็นอยู่หรือว่าเรื่องที่เราบังคับควบคุม control ไม่ได้นะหรือว่าเราไม่สามารถที่จะฝืนได้ นะไม่ว่าเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารเนี่ยเงินทองข้าวของความเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็สรุปไปเลยว่าดับอยู่แล้วถ้าเราเจอลักษณะสามัญ มาสามัญลักษณะเนี่ยคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเราก็เลยบอกว่าดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วดับอยู่แล้ว ไม่พูดอย่างนี้ตลอดไม่ทำอย่างนี้ตลอดไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ตลอด เช่นเด็ก ตอนเด็กก็ว่านอนสอนง่ายโตก็ดื้อนะเที่ยวกินเล่นหรือว่า มีครอบครัวแล้วนะมีครอบครัวแล้วบางครั้งเราก็เบื่อเราก็ท้อเราก็เหนื่อยหรือว่าขี้เกียจทำงานขี้เกียจเรียน นะความขี้เกียจความท้อแท้ความเบื่อหน่ายและความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของคนเนี่ยแต่ละเพศแต่ละวัยเนี่ย เราคนเป็นพ่อแม่เป็นคนรัก นะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็แล้วแต่เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักศิษย์อาจารย์ก็ต้องดับอยู่แล้วเป็นวิธีแก้หรือว่ามิตรกับศัตรูกระทั่งว่าคนที่รู้จักหรือไม่รู้จัก เราก็ต้องดับอยู่แล้วให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้ว ความกลัวความหวาดระแวงความกังวลทำให้เราเสียสุขภาพจิตทำให้เราเป็นโรควิตกจริต ฉะนั้นเราก็เลย ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดอะไรโดยการที่ว่าดับอยู่แล้วนะมันก็จะเลิกคิดมากเลิกคิดไปเองเลิกรู้สึกไปเองมันก็จะผ่อนคลายสว่างใสเย็น นะดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วตลอดเลยมันก็จะคลี่คลายผ่อนคลายคลายออกคลายออกตลอดนะก็บอกว่าดับอยู่แล้วดับอยู่แล้วดีๆทุกคนนะสุขขังเสติ